สนับสนุนข่าวโดย
ตอบโจทย์ทุกความต้องการด้านการเงินใช้ลิสซิ่งเงินด่วนสะดวกใช้
ที่องค์การบริหารส่วนตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นายสุรศักดิ์เหมือนศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลซับเปิบจัดพิธีมอบน้ำดื่มพระราชทานตามโครงการปันน้ำดื่มเพื่อพี่น้องไทยประสบภัยแล้งโดยมีนายสกลแก้วพงคำนายอำเภอวังโป่งเป็นประธานมอบน้ำดื่มบรรจุขวดพระราชทานจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน550 ขวดให้กับราษฎรในพื้นที่ตำบลซับเปิบ9หมู่บ้านที่ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติจากภัยแล้งที่ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากสถานการณ์ฝนทิ้งช่วงพร้อมกันนี้ได้ร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำเฉลิมพระเกียรติที่หมู่ 3 ตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งเพื่อเป็นการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในสถานการณ์ที่จำเป็นต่อไป ที่วัดป่าเขาช่องลมเฉลิมราชหมู่ 4 บ้านกุฏิพระตำบลท่าข้ามอำเภอชนแดนข้าราชการพ่อค้าประชาชนนักเรียนนักศึกษาจำนวนกว่า300คนร่วมพิธีถวายเทียนจำนำพรรษาพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีโดยมีนายณรงค์ศักดิ์หอมมาลัยนายอำเภอชนแดนเป็นประธานในพิธีโดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเทียนจำนำพรรษาแก่วัดต่างๆทั่วประเทศจำนวน77จังหวัดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทางนี้มูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติดำเนินการจัดโครงการหนึ่งใจให้ธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับมอบเทียนจำนำพรรษาพระราชทานเพื่อถวายกับวัดป่าเขาช่องลมเฉลิมราชสำหรับวัดแห่งนี้ตั้งอยู่บ้านกุฏิพระหมู่ที่ 4 ตำบลท่าข้ามอำเภอชนแดนเดิมชื่อที่พักสงฆ์ป่าเขาช่องลมต่อมาเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2556 สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานนามวัดใหม่ชื่อวัดป่าเขาช่องลมเฉลิมราชโดยมีพระสิริโชคชิตตมาโรหรือว่าครูบาต้นบุญเป็นเจ้าอาวาสเป็นพระสายวัดป่าธรรมยุทธนิกายเคร่งในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานมีพระจำพรรษาอยู่จำนวน5รูปก่อตั้งเป็นสำนักสงฆ์มาตั้งแต่ปี 2550